สวัสดีค่ะท่านผู้ว่าวันนี้ต่ายยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ท่านผู้ว่าแวะมาพักกับทางตามสบายรีสอร์ท
อ่า
นะคะ แต่ว่าวันนี้ต่ายมีห้องที่จะแนะนำท่านผู้ว่าใหม่เป็นอีกห้องหนึ่งคือชื่อห้องริมคลองออนเซ็นเดี๋ยวต่ายจะพาท่านผู้ว่าไปดูนะคะเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
ป้ายครับ ยินดีครับ
นะคะ มันก็
ชื่อฮะชื่ออะไรนะ
ตรงเนี้ย ริมคลองออนเซ็นค่ะ
ริมคลองออนเซ็นออนเซ็นก็คือมี
ใช่ มีอ่างอาบน้ำมีแช่น้ำอุ่นใช่
แช่น้ำร้อนใช่ไหม ฮะ
มันก็ตีฟองอะไรแบบนี้แนะนำห้องนี้แบบให้บรรยากาศที่ฟินมากเลยค่ะเริ่มต้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าห้องนี้ของเราลักษณะของห้องเนี่ยห้องของเราจะปูด้วยพวกไม้ไผ่ใช้วัสดุวัสดุธรรมชาติ
อืม
ส่วนบริเวณด้านข้างค่ะ เราใช้ไม้แว่นเอามาผ่าเป็นแว่นเล็ก ๆ แล้วก็มาประติมากรรมติดกับผนังแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะ นี่ก็เป็นชื่อห้องของเราเลย
อืมสวยนะเนี่ย
อ่าเพราะว่าเปิดประตูใช่ อันนี้เปิดประตูประตูตรงนี้เราก็ทำจากไม้ไผ่เหมือนกันค่ะท่าน
อืมสไตล์บาหลีเปล่าเนี่ย
พอมา สไตล์บาหลีเลย เชิญเชิญเข้าด้านในได้เลยไอ้ข้างล่างนี่จะเป็นไม้กาแฟ
ครับ ครับ
ไม้กาแฟ
ไม้กาแฟ
ใช่ ส่วนใหญ่จะใช้วัสดุเอ่อวัสดุธรรมชาติหมดเลยอะค่ะ เกี่ยวกับเอ่อพวกไม้ทางบ้านเราด้านด้านด้านข้างอะค่ะ
อืม
มันจะเป็นวิวน้ำตกนะคะแบบว่าก็คือมันสามารถเดินผ่านได้หลายทางทางด้านข้างก็ได้
อืม ครับ
เดินไปทางน้ำตก ไปตกปลาด้านข้างหลังริมคลองก็ได้แล้วก็
ร่มรื่นมากครับ
ใช่ แล้วก็ทางด้านหลังมันก็มีเรือคายัคค่ะ ท่านผู้ว่า
ร่มรื่นน่าพักน่าอยู่
<laughs> ค่ะ
เหมาะสำหรับที่จะมาพักผ่อนสบายๆชิลๆใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะใช่ค่ะ
แล้วต้น สี
ค่ะ
ม่วงๆนั้นต้นต้นบอนพื้นเมืองหรืออะไรครับ
ใช่ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ ต้นมันจะใหญ่มาก
อ๋อ
พอเอามาจัดสวนกับน้ำตกก็ดูดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อ่า
เป็น
เจ้าของที่นี่ใครนะ
ชื่อคุณสุรินทร์เหล่าภัทรเกษมค่ะ
อ๋อครับ คุณสุรินทร์คุณสุรินทร์
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
ห้องนี้ค่ะ ลักษณะคือจะเป็นสองห้องนอนเป็นบ้านชั้นเดี่ยว
ครับ
ห้องแรกนะคะ เดี๋ยวต่ายพาท่านผู้ว่าเข้าทางด้านนี้
ครับ
นะคะ ขออนุญาตเปิดห้องก่อนอ่าห้องน้ำจะอยู่ติดกับตัวห้องเลย
อืม ฮะ
สามารถเข้าออกทางด้านในก็ได้ ด้านนอกก็ได้ ด้านหลังก็ได้นะคะ
ห้องกำลังเหมาะนะ
ใช่ค่ะ ห้องนี้ส่วนใหญ่เราสำหรับลูกค้าที่อยากจะมาพักเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปเป็นครอบครัว
ตกแต่งดี
แล้วก็ไม่อยากเดินขึ้นชั้นสองเหมือนบ้านเคียงคลอง
ครับ
ก็แนะนำเป็นหลังนี้นี่ค่ะ
อ่า นะครับ
ด้านหลังก็จะเป็นเป็นต้รงนี้
โอ
ด้านหลังก็คือจะเป็นริมคลองเลยค่ะ
เยี่ยมเลย เยี่ยม
เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดนั่งเล่นเราก็จะเซตพวกฟุตบาสเกตใบกระท่อมใบกระท่อมตรงนี้เราเป็น
อ่าเชิญนั่งเชิญนั่งเชิญนั่งเลย <coughs> โอ้
signature ของที่นี่อยู่แล้ว เพราะว่าของเราทำวิสาหกิจชุมชนเขากาล้องค่ะท่าน
ครับ เนี่ยนะ
ใช่และส่วน
อันนี้เขาเรียกก้านแดง
ก้านแดงค่ะเป็น
ครับ
หางก้างก้านแดงค่ะ ในส่วนตรงนี้เราก็มีเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยที่ว่ามาพัก
ครับ สามารถ
ทานได้ทานสดก็ได้ค่ะพวก
แต่ลองดูเลย
ได
วิธีทำไงคะ
้ ฉีกฉีกทางด้านหลังค่ะ ฉีก
อ่ะเราน้องต่ายทำให้ดูเดี๋ยวจะทำตาม
เดี๋ยวนะ
นะดูที่หลาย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 ท่านคงไม่เคยรู้ผมเองก็ไม่เคยนะเดี๋ยวผมจะลองดู
เนี่ยค่ะแต่ก็ฉีก ฉีกได้ แต่ว่าฉีกไม่ ไม่เก่ง
ไม่เป็นไรแล้วเอาให้พอได้อ่ะ
ไม่เก่งเท่าคนทานน่ะค่ะ
อ่า
มันก็จะประ ประประมาณนี้
เพราะเราอ๋อ เอาเอาแต่ก้านใหญ่ออกใช่ไหมล่ะ
ใช่ ก้านใหญ่ออก แล้วก็ส
ก้านเล็กไม่เป็นไรนะ
เนี่ยค่ะ ในส่วนของตรงนี้เขาจะทานในส่วนของตรงนี้กัน
อ้าวเอาเลย
ใช่ แต่ว่าหนูฉีกไม่เก่งเนาะ ไม่ ไม่เหมือน เอ่อ มืออาชีพที่หลายๆท่านเขาทานกัน
ไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหมไม่ต้องใส่
ไม่ต้องค่ะ ในส่วนของตรงนี้ ใช่
อืมอืม
แล้วส่วนตรงเนี้ยหนูเตรียมชากัญชาไว้ให้ด้วย
อืม
อ่า ใน เพราะในห้องเนี้ยหนูมีพวก เอ่อ กาน้ำร้อน แก้วน้ำ
อืม
แล้วก็กาแฟเอาไว้ให้อยู่แล้ว
อืม
ในส่วนตรงนี้เราก็เพิ่มเติมให้เป็นชากัญชาของเรานะคะ
อืม อืม ครับ
ส่วนห้องเนี้ยข้างหลังอะค่ะ มันจะติดริมคลอง พอมาทางด้านเนี้ยค่ะท่านผู้ว่า
ครับ
มันจะเป็นบันไดเดินลงไปด้านล่าง ส่วนใหญ่เขาจะไม่นั่งปิกนิก กินจิ้มจุ่มทำหมูกระทะ
อ่า เดินเลยเดินเลย มาเลย
อ่าบางบางท่านก็มาดื่มกัน
มานั่งคุยกัน
หรือว่าตกปลาเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้กัน
ครับ ครับ
ค่ะ ก็จะเป็นพวก เอ่อ มานั่งไว้ให้กับคุณลูกค้าเขานั่งทานนั่ง
อืมโอ้ฝนลงพอดี
นั่งทำกิจกรรมกันน่ะค่ะ
เสียดายฝนลงพอดี
ฝนลง <chuckles>
อ่าลงมาก่อนลงมาก่อนมาดูวิว
ค่ะ
ชวนแขกดูวิวสิ
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็เรียกคลองอะไรครับ
คลองชุมพรค่ะ ไหลมาจาก
คลองชุมพร
อา ไหลมาจากระนองค่ะ
อืม
อืม
วันนี้น้ำขึ้นนะเนี่ย
น้ำขึ้นค่ะ ก็เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงพายุอะค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ตรงนี้ปกติจะมีคายัค
โอ้นี่ ใครเป็นคนออกแบบเสาเสาเนี่ย
อันนี้คือทางเจ้าของกิจการทางคุณสุรินทร์ค่ะ
อืม
เป็นคนออกแบบ
เจ้าของก็มีวิสัยทัศน์ดีนะฮะรู้สึก
ค่ะ
อันนี้เป็นสไตล์ของบาหลีใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เลยค่ะใช่ แล้วก็เอามา
อืม
อะแดปต์ มา
ครับ
ดัดแปลงเข้าอะค่ะ
ครับ
ให้ง่ายสำหรับลูกค้า
นี่ห้องนี้สบายมากคนคนละห้องกับห้องเมื่อกี้นะแต่
ใช่ ใช่ค่ะ แยกห้องกัน
อ่า เท่ากับว่าอาคารหลังเนี้ยมีห้องพักอยู่สองห้อง
ใช่เลยค่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่าก็คือลักษณะใกล้
ครับ
ๆ กัน แต่ว่าเหมือนห้องเนี้ยมัน เอ่อ ห้องนี้จะอยู่ติดกับน้ำตก ให้บรรยากาศชิล
อืม
ๆ ส่วนด้านหน้าห้องอะค่ะ มันก็จะเป็นโต๊ะยาวแบบนี้สำหรับลูกท่านที่แบบทำกิจกรรมครอบครัว
ครับ
หรือว่าทำงาน หรือว่าเล่นโทรศัพท์ ห้องนี้มี มี Wi-Fi เรียบร้อยนะคะ
ดูดีคืองี้ถ้าถ้าเข้ามาครอบครัวนะ
อา ค่ะ
ก็คุณพ่อคุณแม่พักอีกห้องหนึ่งลูกๆก็พักอีกห้องหนึ่ง
ใช่เลยค่ะแต่กระต่ายแนะนำห้องนี้ด้วย
ก็แบบครอบครัว
ห้องเนี้ยก็คือมันโปร่ง
อืม
แล้วข้างหน้าห้องก็จะเป็น
อืม
เอ่อ ลำคลองอะค่ะ พอมาด้านในมันก็จะเป็นห้องนอน
ครับ
แต่ว่ามันติดกับน้ำตก น้ำตกตรงเนี้ยสวยมากค่ะ มันชิล ชิลมากเลยสำหรับคนที่อยากมาพักผ่อนจริง ๆ อยากมาอยู่แบบ เออ ใช้ เว ช่วงเวลาที่รีแลกซ์ค่ะท่านผู้ว่า
คือผมไปต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
นะ ห้องแบบเนี้ย
ค่ะ
เอ่อก็เป็นห้องที่ ถ้าถ้าเป็นชาวชาวชาวยุโรปนะชอบมาก
ค่ะ
นี่ที่หลี่ผีก็จะมีลักษณะแบบนี้
หลิ
สมมติว่าคลองนี้เป็น
อืม
แม่น้ำโขง นะเขาจะหันลงแม่น้ำโขงแล้วเขาจะมีเขาจะมานั่งนอนอ่านหนังสืออะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เป็นเป็น ให้สบายสบายครับ
ค่ะ
อ่าอ๋อดีมากเลยครับ
ให้บรรยากาศที่ดีมากเลยค่ะ
ไม่ไม่คิดว่าที่ชุมพรเราจะมีบรรยากาศอย่างนี้
ใช่ค่ะ แนะนำเลยค่ะที่นี่สำหรับชาวชุมพรเลยที่ว่า
นะ ครับ อืม
เดินทางก็ไม่ไกลมาก อยากให้มาลองค่ะ
อ่า ใช้ได้ใช้ได้
ค่ะค่าห้องธรรมดาทั่วไปก็จะมีราคาตั้งแต่ ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน
ครับ ครับ
พันสองร้อย แล้วก็เป็นห้องเป็นหลัง สองพันเก้าร้อย ซึ่งเราจะมีอยู่แค่ สอง ห้อง สอง ก็คือบ้านเอ่อริมคลองออนเซ็นแล้วก็บ้านเคียงคลองค่ะท่าน
อืม ครับ ไม่แพงเลย
ใช่แล้วก็นี่เอ่อจะเป็นอ่างออนเซ็นของเรามันก็ให้ทำน้ำอุ่นตีฟองอะไรแบบเนี้ยค่ะท่าน
อ่า อ่า ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งบริเวณพื้นที่ด้านข้างแล้วก็วิวอะค่ะ
ฮะ
จะติดริมคลองเลยให้บรรยากาศที่ชิลมาก
ฮะ ครับ
แต่ว่าปกติแต่ก็มานั่งทำงาน แล้วก็มานั่งตอบเอกสาร แต่ก็จะมาเน้นห้องนี้ซะมากกว่า
คือคือได้ทราบว่าทางเอ่อรีสอร์ทของเราเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้เข้ามาบ่อยมากใช่ไหมเข้ามาดูอยู่ในโปรแกรมแนะนำของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะบ่อยมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ
เออ อ่าก็ดีนะครับก็ไม่ไม่ผิดหวังนะผมว่านะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาพักที่นี่ไม่ผิดหวังเลย
อ่า
แต่ว่าขออนุญาตชี้แจงในส่วนของในส่วนของที่พักของเราอยู่ในสวนอยู่ในธรรมชาติ
โอ้
อาจจะมีพวกมดแมงแมลงบ้างใช่ค่ะ
ก็ก็ อ๋อธรรมดาก็คงเป็นธรรมดานะฮะ เออ จิ้งจกอะไรเนี่ยมีมีไหม
มีค่ะมีมี
จิ้งจกตุ๊กแกเนี่ยนะมันธรรมชาติอะนะ
มันก็ธรรมชาติแต่ว่าห้องนี้ไม่มีตุ๊กแกส่วนใหญ่แต่ว่ามันก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีตามต้นไม้อะไรแบบเนี้ยค่ะนอกจากว่าเป็นช่วงๆของเขา
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ค่ะสำหรับคืนนี้ต่ายก็หวังว่าคุณผู้ว่าจะนอนพักผ่อนกับเรานอนหลับฝันดีแล้วก็หลับสบายตลอดคืนนะคะ
ครับครับก็ว่าอย่างนั้นชอบชอบบรรยากาศครับ
ค่ะต่ายก็ ต่าย ใช่ต่ายก็ขออนุญาตส่งผู้ว่าแค่นี้นะคะหวังว่าคนท่านผู้ว่าจะ
ครับ ครับ
happy ที่พเลือกพักกับเรานะคะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ตามสบายรีสอร์ทหลับสบายมากเลย เย้เย้เย้